สวัสดีครับ อยู่กับ EP การ ก่อสร้างห้องน้ำกลางนานะครับ กับช่างนัน พาเฮ็ดพาทำนะครับ ครับคลิปนี้ EP นี้นะครับ จะเป็นขั้นตอนการ ตั้งวงกบประตูนะครับ ครับหลังจากที่ เราได้ก่ออิฐ กั้นห้องเรียบร้อยนะครับก่ออิฐเรียบร้อยเบิดแล้วนะครับ กลับมาถึงขั้นตอนการ ที่เราจะต้อง ติดตั้งประตูนะครับห้องน้ำของผมจะเป็นห้องน้ำ2ห้องนะครับ ผมก็จะติดตั้งประตูนะครับ ผมจะ เทคนิคการติดตั้งประตูของผมนะครับ ผมจะ เจาะให้เป็น ร่องนะครับสำหรับ จะได้สวม ตีนประตูตีนวงกบนะครับ ลงไปในร่อง ในหลุมที่ผมกำลังสกัดอยู่นี่นะครับ เพื่อ จะให้ วงกบประตูของเรา แข็งแรงนะครับบ่สามารถสิเคลื่อนย้าย ขยับไปไสได้เวลาเราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็จะ ขุดเป็นหลุมนะครับโดยการสกัดปูนลงไปนะครับ ให้เป็นหลุมเพื่อจะ เป็นตัวล็อกนะครับ เป็นตัวล็อกขาวงกบนะครับ ทั้งสองขาเลยนะครับ หาแนวหาระยะให้ดีแล้วนะครับ หาแนวหาระยะของ วงกบประตูแล้วก็ทำการ เจาะให้เป็นหลุมนะครับ เพื่อเราจะ ได้นำขาประตูของเรา สวมลงไปนะครับ แล้วก็ทำการ เทปูนปิดนะครับ เพื่อล็อกไว้นะครับ หลังจากที่ผมเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาดออกให้ นะครับแต่ว่ามีเศษอิฐเศษปูนแล้วนะครับ ผมก็จะมาวัดระยะนะครับ ระยะระดับนะครับ วัดระดับของ ออฟเมตรของ ระดับประตูนะครับ โดยวัด ขึ้นไป1เมตรนะครับ จากระดับนะครับ วัดหรือวัดจากระดับข้างบนลงมา1เมตรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะ ทำการ เจาะนะครับ เจาะรู เพื่อจะ ได้ มัด ไม้ที่ผมได้มาเทียบเมื่อกี้นี้นะครับ มัดไม้เพื่อบังคับประตูเฮาบ่ให้ล่มบ่ให้เอ็นไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เพื่อจะมัดล็อกไม้นะครับล็อกไม้หรือเหล็กใส่เหล็กก็ได้นะครับ มาเป็นแบบนะครับ เพื่อจะมาล็อกประตูของเฮาให้ได้ระดับให้ได้ ความตรงนะครับความตรงมาให้เอียงไปเอียงมานะครับ และ จะได้ล็อกเข้ากับวงกบประตูเลยนะครับ จะทำให้เราติดตั้งได้ง่ายนะครับ ติดตามเบิ่งไปนำกันนะครับ คลิปนี้ EP นี้ก็จะนำ ขั้นตอนการ ติดตั้งวงกบประตู PVC นะครับ จะมี2ประตูนะครับจะมี2ช่องนะครับประตูเฮาจะมี2ชุดนะครับ ห้องน้ำเฮามี2ห้องนะครับผมก็จะ มัดไม้หรือจะ เป็นเหล็กถ้ามีเหล็กก็ดีนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมไม่มีเหล็กผมก็ใส่ไม้ที่ตรงๆนะครับที่แข็งแรงแน่นะครับที่บ่อ่อนนะครับ ไม้ตรงๆไม้หน้าสามนี่แหละครับ มามัดล็อกเข้ากับรูที่ผมเจาะไว้ที่ผนัง เมื่อหน้าก้อนนี้นะครับ มัดไต่มัดบนนะครับมัดไต่มัดเทิงให้เรียบร้อยนะครับ ให้แน่นนะครับ ไม้ที่เขาใส่ก็เป็นไม้หน้าสามนะครับจะได้แข็งแรงนะครับ จะได้บ่อ่อนบ่เอ็นนะครับ หลังจากมัดไต่มัดบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะนำประตูที่ผมได้ประกอบเข้ากับแบบนะครับแบบเหล็กนะครับเป็นกรอบแบบเหล็กที่ผม ได้ DIY เฮ็ดขึ้นมาเองนะครับเพื่อจะมาบังคับประตู บ่ให้ประตูเฮาอ่อนเด้งไปเด้งมานะครับเพราะว่าประตู PVC เป็นวัสดุที่อ่อนนะครับเราก็ต้องเฮ็ดเป็นกรอบแบบกรอบเหล็กนะครับกรอบเหล็กหรือไม้ก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับของผมเป็นกรอบเหล็กนะครับ เขามามัดแนบ ทับอีกที่นึงเพื่อพยุง ประตูวงกบของเฮาบ่ให้อ่อนนะครับ ให้ได้ฉากหลังจากนั้นก็นำมา สวมลงนะครับที่รูที่เฮาได้เจาะนะครับหลุมที่เฮาได้เจาะไว้นะครับสกัดไว้ หลังจากนั้นก็ เบิ่งตามระดับนะครับตามลำดับเม็ดที่เฮาวัด จากบางใบข้างบนของวงกบลงมาเม็ดหนึ่งเฮามาขีดไว้ นะครับขีดไว้ตรงขาวงกบทั้งสองขานะครับเราจะวัดมาจาก บางใบลงมานะครับข้างละเม็ดนะครับ เส้นเม็ดที่เขาวัดลงมาให้ได้กับเชือกระดับที่เขาดึงนะครับที่เขาดึงไว้นะครับ จากที่ได้ระดับหลังจากนั้นเราก็ใส่ลวด มัดเข้ากับ ไม้ที่เขาได้ ติดตั้ง ไว้ไม้ข้างบนข้างล่างนะครับที่เขาได้ แนบไปกับ หน้าเสาของเขาแต่ที่แรกนะครับ มัดล็อกไว้ให้แน่นนะครับวงกบเฮาก็จะอยู่เลยนะครับบ่ต้องค้ำยันนะครับใส่ไม้ตัวนี้เป็นไม้ บังคับไว้นะครับเป็นไม้บังคับไว้บ่ให้วงกบเฮาดิ้นไปดิ้นมานะครับ หลังจากนั้น วงกบชุดที่2นะครับก็เฮ็ดคือกันนะครับก็คือ วัดจากบางใบลงมานะครับ1เมตรนะครับทั้งสองข้างนะครับ วัดลงมา1เมตรนะครับขีดฉากให้ดีนะครับ เป็นเส้นระดับนะครับวัดลงมา1เมตรนี่คือเส้นระดับนะครับ หลังจากวัดเรียบร้อยแล้วนะครับขีดเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับมาร์กเส้นเรียบร้อยแล้วเราก็ ทำการยกวงกบของเราเข้าไปติดตั้งได้เลยนะครับ นะครับ นำขาวงกบทั้งสองข้างลงในหลุมที่เราได้ สกัดไว้นะครับเจาะไว้หลังจากนั้นก็นำ ลวดมาผูกเข้ากับไม้นะครับ ที่เราได้ ล็อกไว้นะครับผูกล็อกไว้กับไม้นะครับ ล็อกไว้ทั้ง4ด้านและ4จุดนะครับ4จุดเลยนะครับหลังจากนั้นก็ เช็คให้ เส้นระดับของเราตรงกับเส้นระดับเชือกอย่างที่เราดึงไว้นะครับเส้นระดับที่เราขีดไว้ขาวงกบนะครับ เช็คโดยปรอทน้ำนะครับความตรงความ จะบ่ได้เอียงจะบ่ได้ นะครับวงกบเขาจะบ่ได้เอียงไปขาใดข้างนึงนะครับจะตรงนะครับเช็คนะครับ เช็คให้ดีหลังจากนั้นก็ล็อกให้แน่นนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะ ทำการ ก่อปูนนะครับก่อปูนนะครับ ยัดปูนเข้าไปตรง ข้างขาวงกบนะครับ อัดปูนเข้าไปนะครับ เพื่อ กบเขาจะได้แน่นแข็งแรงนะครับจะบ่เทเสาเอ็นนะครับเพราะจะ กรอกปูนเอานะครับ เวียงปูนอัดปูนเข้าไปเอานะครับจะเป็นปูนก้อนะครับ ปูนก้อผสมใส่กับ นะครับผสมทรายนะครับปูนผสมทราย ซื่อๆนะครับจะบ่ใส่หินนะครับ เป็นปูนก้อปกติของเฮานะครับเราก็ ทำการ อัดเข้าไปยัดเข้าไปนะครับ ทีละ ข้างทีละด้านนะครับ ก็เบิ่งไปนำกันนะครับพี่น้อง การตั้งวงกบนะครับวงกบประตู PVC ของห้องน้ำกลางนาของเฮานะครับ เบิ่งรับชมไปนำกันนะครับมื้อนี้ก็อากาศก็ดีนะครับแดดเบิดมื้อนะครับ แดดเบิดมื้อเลย นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ อัดปูนยัดปูนเข้าไปนะครับก่อปูนเข้าไป ข้างขาวงกบนะครับระหว่างอิฐกับวงกบเฮานะครับ มันเป็นช่องว่างอยู่ประมาณ 2-3 เส้นนะครับ ที่เฮาได้เว้นไว้นะครับเพื่อจะทำการ อัดปูนเข้าไปนะครับ เวลาปูนเขาแห้งมากนะครับปูนที่เขาอัดแห้งมากวงกบเขาก็จะแข็งแรงเลยครับจะอยู่เลยนะครับ อัดข้างในอัดข้างนอกอัดข้างในเรียบร้อยนะครับ อัดขานี้แล้วเขาก็อัดอีกขาหนึ่งนะครับเขาก็ ก่อปูนอีกขาหนึ่งนะครับ ครับ ใส่เกียง เหล็กเกียงกองเข้านะครับ ก่อเข้าไปนะครับ อัดเข้าไปนะครับปูน ให้เต็มนะครับให้เต็มหน้าอิฐนะครับ นะครับผมก็จะ อัดให้แล้วทั้งสอง ชุดของวงกบเลยนะครับทั้งสองชุดเลย นะครับ อัดไปทีละชุดนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ การติดตั้งวงกบประตู PVC นะครับ ห้องน้ำกลางนานะครับ และ การก่ออิฐก็ แล้วเสร็จแล้วครับ หลังจากเขา ติดตั้งประตูแล้วเขาก็จะก่ออิฐบนข้างบนประตูนะครับบนหลังประตู ก็ คือแล้วเสร็จนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น ขั้นตอนการฉาบนะครับ การฉาบปูนนะครับต่อจากนี้ไปนะครับ คลิปนี้พี่นี่ก็อยู่กับ การ ติดตั้งประตูนะครับ ก่ออิฐนะครับ ครับคลิปนี้ก็อยู่กันเฮ็ดงานกัน3คนคือเก่านะครับ ซอยกัน3คนนะครับผู้หนึ่ง ลูกชายก็ก่ออิฐด้านหน้านะครับ ก่ออิฐด้านหน้าใกล้จะแล้วเสร็จแล้วครับก่ออิฐด้านหน้าก็ประมาณ 1.80 เมตรเส้นนะครับความสูงนะครับแค่ บังแดดบังฝนนะครับ ซื่อๆนะครับ ก็ราคาจะฉาบคือกันนะครับด้านหน้านี่นะครับ ครับหลังจากที่ ผมได้ ก่ออิฐข้างวงกบเรียบร้อยนะครับข้างขาวงกบแล้วทั้ง4นะครับทั้ง4ขาแล้วนะครับทั้ง2ช่องแล้วนะครับ ผมก็จะมาก่ออิฐด้านบนนะครับด้านบน วงกบนะครับก่อให้ชนกับโครงหลังคาเลยนะครับ ก่อตัวนี้แล้วก็คือแล้วเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ก่อ ด้านบนวงกบอยู่นะครับ ก็จะเป็นเศษอิฐนะครับเพราะว่ามันบ่เต็มก้อนนะครับผมก็จะตัดเศษอิฐเป็นเศษน้อยๆนะครับ เศษน้อยๆก้อนน้อยๆเพราะว่าบ่ได้สั่งอิฐม่อนมานะครับ บ่ได้สั่งอิฐม่อนอิฐแดงมาเราก็ใส่อิฐบล็อกนะครับทุบเอานะครับ ทุบเอาตรง หัวอิฐนะครับ ทุบเอาเป็นเศษก้อนน้อยๆนะครับ แล้วก็ ตั้งเฉียงๆนะครับตั้งเฉียงๆ ไปตาม หลังวงกบนะครับ หลังจากก่ออิฐตรงนี้แล้วก็คือ จะแล้วเสร็จนะครับการก่ออิฐนะครับ มันสูงก็ต้องขึ้นนั่งลานนะครับขึ้นนั่งลานก็เอานะครับ ครับหลังจาก ก่ออิฐ หลังวงกบเสร็จนะครับ บนวงกบนี่เสร็จก็คงจะ ได้ อำลาพาจากกันไปในคลิปนี้ EP นี้นะครับ จากนี้ก็ให้พี่น้องท่านผู้ชมรับชมการก่ออิฐ นำกันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะจบคลิปนะครับ หลังจากนั้น ก็ ขออำลาพาจากไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ จากลาเพียงส่ำนี้ ค่อยพบพ้อกันคลิปต่อ ไปนะครับ EP หน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ